สวัสดีครับ จากเว็บไซต์ rcland.net นะครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอตู้ควบคุม Timer นะครับ ตู้ควบคุม Timer ก็สามารถนำไปใช้ ควบคุมไฟแสงสว่างนะครับ หรือ ควบคุม เปิดปิด solenoid วาล์วไฟ 220 โวลต์ได้นะครับ input นะครับก็คือไฟ 220 โวลต์ output ไฟ 220 โวลต์นะครับ ก็เหมาะที่สุดก็คือเอาไป สำหรับเปิดปิด นะครับ เปิดปิดไฟแสงสว่างนะครับ อย่างเช่นตามสวนหย่อมนะครับ ตามหลังบ้านนะครับ หรือจะ ตามอาคารสำนักงานนะครับ ก็สามารถ นำไปใช้ได้เช่นกัน วิธีการติดตั้งนะครับ ก็ ไป สามารถเจาะยึด ที่ด้านหลังได้เลย นี่ฮะ หรือจะเจาะยึดตรงนี้ก็ได้นะครับ เจาะยึดที่มุมตรงนี้ได้ หรือจะ เจาะแล้วแขวน ก็ได้เช่นกันนะครับ ส่วนการ ตั้งค่านะครับ ส่วนการตั้งค่า Timer รุ่นนี้นะครับ จะเป็นรุ่น KG 316T นะครับ ก็ รุ่นนี้มันจะมี ล็อกอัตโนมัติ สังเกตตัว A นะครับ ตัว A ที่มุม ซ้ายล่าง ของจอนะครับ เวลาปลดล็อกก็กดที่ ปุ่มนี้นะครับ C ทับ R 4 ครั้ง กดไป1กดไป 4 ครั้ง 1 2 3 4 นะครับ หน้าจอก็จะปลดล็อกให้แล้วนะครับ แล้วก็สามารถตั้งค่า ต่างๆได้เลย นะครับ หรือจะกลับมาที่นาฬิกาก็กดปุ่มที่ เป็นรูปนาฬิกาครับ อันนี้ก็จะเป็นส่วนปุ่มแดงก็จะเป็นปุ่ม เลือกโหมดนะครับ auto manual หรือจะเป็น off ไม่ใช้งานนะครับ ถ้าในสภาวะปกติก็กดไว้ที่ปุ่ม auto นะครับ รอรับคำสั่งจาก timer ให้สั่งงาน อุปกรณ์นั้นๆนะครับ โอเค พอรับสินค้าไปแล้วนะครับ ก็สามารถใช้ ปลายดินสอนะครับ ปลายดินสอ ห้ามใช้ไม้จิ้มฟันนะครับ ไม่งั้นปุ่มมันจะ ยุบแล้วไม่ขึ้น นะฮะ ให้รีเซ็ตแล้วก็ เริ่มติดตั้งเริ่มตั้งค่า นาฬิกาแล้วก็ตั้งเวลาได้เลย โอเค จบการสาธิตวันนี้นะครับ เบอร์โทรติดต่อนะครับ เบอร์โทร 0856669308 จากเว็บไซต์ rcland.net นะครับ สวัสดีครับผม